ในชีวิตที่เรียบง่ายนี้ข้าพบความสงบสุข แต่ใจของข้าก็ยังคงโหยหาความรู้ ภูมิปัญญาที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้
แบ่งปันคำถามของเจ้ากับข้า แล้วข้าจะเสนอเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้กับเจ้า
ท่านอาจารย์ขงจื๊อ ข้าพยายามเข้าใจโลกใบนี้เช่นเดียวกับท่าน
สังเกตนะ เหลียน บนเส้นทางข้างหน้าที่คดเคี้ยว ผ่านความงดงามของธรรมชาติเจ้าเห็นอะไรไหม
ข้าเห็นชีวิตในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด ความกลมกลืนที่เรื่อยรำไปกับสายลม
จริงสิ เหลียน ดวงตาที่เจ้าใช้ในการมองเห็นโลกนั่นเอง ที่ทำให้เจ้ามีความเข้าใจลึกซึ้ง
ปัญญาไม่ใช่จุดหมายปลายทางครับอาจารย์ มันคือการเดินทางนั่นเอง ต้นไม้ต้นนี้จะเติบโต เช่นเดียวกับปัญญาภายในตัวเราทุกคน ถ้าความกล้าหาญที่จะแสวงหาความรู้นั้นคอยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ
ภูมิปัญญาเป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เกิดจากการค้นพบด้วยตัวเอง ผ่านความเมตตาและความเข้าอกเข้าใจ มุ่งมั่นเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว และแบ่งปันความรู้แก่ผู้อื่น